ชิดบ้านตัวหนึ่งพี่ชิดบ้านด้วย ตรงกลางที่ตรงกลาง
เขาปาดไม้
ให้นอกสองคน ในบ้านเนาะเหลือขวาพี่
เคาน์เตอร์
ตายละ
เวกเตอร์ว่ะ
ของจริงน้อง
ปักหน้า
แตกน้อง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 หลังคาเนาะฝั่งปิดอะ อยู่ในบ้าน แล้วก็ในบ้านอีกตัวหนึ่ง ตามมา
เนี่ยทางบ้านไปลูก
น่าจะในบ้านเราไทยมั้ง ใช่อยู่ที่เดิม <laughs> ปิดประตูใส่มึงด้วย
เออเต็มหัว